ระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีเกือบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา เราพยายามที่จะเอาองค์ความรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมมาช่วยทางด้านการเกษตรนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอาหาร เรื่องของการจัดการของเสีย แล้วก็เรื่องของระบบนิเวศนะคะ ที่ว่าทำยังไงให้ดีกับสิ่งแวดล้อม ก็เลยเป็นที่มานะคะของการศึกษาวิจัยที่ทำมาโดยตลอดเรื่องของเทคโนโลยีไส้เดือนดินนะคะเพื่อการเกษตรและสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมตัวนี้นะคะมันเป็นตัวหนึ่งในการขับเคลื่อนนะคะเรื่องของ บี ซี จี โมเดลด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องของการใช้ทรัพยากรชีวภาพที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะงานวิจัยเราไส้เดือนดินที่มีอยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้ว เราพยายามที่จะดึงศักยภาพของเขาออกมาใช้ประโยชน์ เรื่องของการจัดการของเสีย อินทรีย์ ซึ่งมีอยู่ค่อนข้างมาก แล้วก็เพื่อนะคะ Green Technology ก็คือเพื่อให้เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความปลอดภัยนะคะลดสารตกค้างนะคะจัดการเรื่องของเสียต่างๆที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นะคะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการทำวิจัยเพื่อจะตอบโจทย์ในเรื่องของ บี ซี จี ตรงนี้นะคะ ไส้เดือนดินในระบบนิเวศเองเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะแต่ว่าในมุมมองที่เราเอาไส้เดือนดินเนี่ยมาใช้ทำการวิจัยแล้วก็มาใช้ประโยชน์เนี่ยตอนนี้ที่แลบเราเนี่ยค่ะก็มีประมาณหกหรือเจ็ดสายพันธุ์ที่เราเอามาใช้นะคะแล้วก็ไส้เดือนดินที่นำเอามาใช้ทำปุ๋ยไส้เดือนดินหลักๆที่มีอยู่ประมาณสี่สายพันธุ์นะคะแล้วก็มีจากระบบนิเวศธรรมชาติด้วยนะคะที่อยู่ในพื้นที่ดินเค็มอยู่ในนาข้าวในพื้นที่ของเกษตรกรเองนะคะแล้วก็มีเรื่องของไส้เดือนดินที่ที่ใช้กันอยู่ทั่วๆไปแล้วไม่ว่าจะเป็นพันธุ์แอฟริกันนะคะตัว tiger นะคะขี้ตาแล่แล้วก็มี blue worm นะคะที่เขาทำกันอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะมาศึกษาเพิ่มว่าในพันธุ์ในท้องถิ่นเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์จากเขาได้ไหมนะคะเราก็เลยมีการเก็บศึกษาวิจัยจากสายพันธุ์ต่างๆในระบบนิเวศธรรมชาติด้วยนะคะ อย่างศูนย์ของเรานะคะเรามีการใช้ประโยชน์จากของเสียอินทรีย์ในหลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นของเสียจากชุมชนเองอย่างเช่นพวกเศษผักเศษอาหารที่อยู่ตามบ้านเรือนนะคะเรื่องของ food waste นะคะหรือของเสียอินทรีย์จากทางด้านการเกษตรอย่างเช่นพวกมูลสัตว์พวกฟางข้าวอะไรต่างๆนะคะแล้วก็จะมีพวกของเสียที่มาจากอุตสาหกรรมนะคะอย่างเช่นพวกกากมันสำปะหลังหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเราสามารถใช้ประโยชน์จากของเสียตรงนี้ได้หลังจากนั้นนะคะในกระบวนการผลิตเราจะใช้ไส้เดือนดินนะคะเราศึกษาวิจัยก่อนนะคะว่าไส้เดือนดินเนี่ย อาหารแต่ละแบบเนี่ยเขาก็มีความชอบที่แตกต่างกันนะคะเราทำการศึกษาวิจัยแล้วก็ดูว่าไส้เดือนดินเนี่ยสามารถที่จะอยู่นะคะมีชีวิตอยู่ใน อาหารประเภทต่างๆที่เราจะเอามาให้เขาจัดการเนี่ยได้ไหมนะคะเรามีการศึกษาชีวภาพของไส้เดือนดินว่าสามารถผลิตลูกหลานเพิ่มจำนวนเพิ่มน้ำหนักแล้วอยู่รอดได้ไหมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการศึกษาเรื่องสัดส่วนนะคะที่เหมาะสมตรงนั้นแล้วก็ให้ไส้เดือนดินเนี่ยเขาเข้ามาจัดการของเสียตรงนี้นะคะดูเหมือนเป็นขั้นตอนที่ง่ายๆนะคะแต่ว่าเราใช้ความสามารถของไส้เดือนดินเข้าใจธรรมชาติของเขาแล้วก็มีการศึกษาวิจัยเนี่ยเอาเข้ามาดูว่าตรงไหนเหมาะสมกับเขามากที่สุดไม่ใช่เป็นเรื่องของความชื้นอุณหภูมิสัดส่วนที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนั้นก็อาจจะทิ้งประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะคะให้เขาได้ทำการย่อยสลายนะคะเปลี่ยนสารอินทรีย์พวกนี้ให้กลายเป็นปุ๋ยเป็นมูลไส้เดือนดินที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็จะมีขั้นตอนเรื่องของการแยกตัวปุ๋ยนะคะแยกตัวของเขาออกมาแล้วสามารถนำเอามาใช้ได้อีก ในระยะเวลาที่ผ่านมานะคะเราก็ไปอบรมให้กับชาวบ้านนะคะในหลายๆจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเราก็ดีใจที่ว่าเกษตรกรเขาสามารถประสบความสำเร็จในการที่จะทำเป็นอาชีพได้ด้วยนะคะแล้วก็มีการต่อยอดเรื่องของการใช้เทคโนโลยีไส้เดือนดินเนี่ยนะคะไปผลิตผักไปผลิตอะไรต่างๆมากมายนะคะซึ่งซึ่งจุดเด่นตรงนี้มันหมายถึงว่าเราสามารถใช้ทรัพยากรท้องถิ่นแล้วก็จะให้มีความแตกต่างกันนะคะบางพื้นที่มีปัญหาเรื่องของมีมูลวัวเยอะนะคะเราก็ส่งเสริมเรื่องของมูลวัวหรือว่าที่สุรินทร์เรื่องของมูลช้างนะคะมูลกระบือนะคะที่บ้านไผ่แล้วก็หลายๆทางที่เราสามารถที่จะใช้ของเหลือนะคะจากพื้นที่นะคะคือชุมชนเนี่ยก็คือจะสร้างรายได้มากขึ้นแล้วก็อย่างผู้สูงอายุเองนะคะก็มีความภาคภูมิใจที่เขาสามารถที่จะดำเนินการตรงนี้ได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ขายเป็นธุรกิจอะอย่างน้อยเรื่องของปุ๋ยเคมีที่มีมูลค่าสูงอะค่ะเขาก็สามารถที่จะทดแทนนะคะโดยใช้ปุ๋ยไส้เดือนดินที่เขาสามารถที่จะผลิตออกมาเองได้ก็จะลดต้นทุนในการผลิตได้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ สำหรับผู้สนใจนะคะก็คือสามารถที่จะติดต่อได้นะคะตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะเรามีเพจ Facebook นะคะมีเบอร์อีเมลนะคะแล้วก็สามารถมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ตรงหมวดดินและปุ๋ยนะคะเราชื่อว่าศูนย์เรียนรู้วิจัยพัฒนาไส้เดือนดินเพื่อการเกษตรและสิ่งแวดล้อมนะคะทางศูนย์เราก็ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์ที่จัดจำหน่ายด้วยนะคะ